อ้าวพี่ออมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพัด
แล้วก็สวัสดีน้องๆด้วยนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้ตอนสวัสดีหนูเห็นมือพี่ออมเก่งๆถืออะไรไว้อยู่คะ
อ๋อเก่งค่ะ อันนี้เป็นมายากลค่ะอันนี้พี่ถือเตรียมมาจากบ้านเลยนะคะ
หูไกลไปนะคะ จากบ้านพี่เอิมมันเป็นมายากลยังไงอะคะ
อ่า อันนี้น้องพัดมองเป็นรูปอะไรคะ
กระต่ายใช่ไหมคะ
กระต่ายกี่ตัวเอ่ย
อืมขอดูชัดๆก่อนนะ
ชัดมากค่ะ
หนึ่งตัวค่ะ
หนึ่งตัวนะคะ แต่พี่จะเสกให้มันมีกระต่ายหลายตัวค่ะ แต่
ทำได้เหรอคะ
ทำได้แน่นอน แต่ว่าต้องขอซาวสักนิดหนึ่งไม่ค่อยความตื่นเต้นนะคะ
ได้ค่ะ น้องถนัดเรื่องซาวค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะ มาเลยค่ะ
แทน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 
เออเออพอพอแล้วกันค่ะเดี๋ยวพี่เสกเอง
ฮะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยทำไมมันมีสองตัวขึ้นมาได้อะคะพี่ออม
มันเพิ่งคลอดลูกบางตะกี้ค่ะ
โอ้ไม่น่าจะใช่นะคะพี่ออมทีนี้พัดก็มีมายากลมาโชว์พี่ออมเหมือนกัน
จริงเหรอคะ วันนี้เตรียมมาเหรอคะอ๋อ
อ่า เดี๋ยวรบกวนพี่ออมไปช่วยน้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
งั้นเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะสิ่งของที่เราจะใช้ในมายากลชุดนี้นะคะมีแค่นี้เองค่ะพี่ออม
อ้าวครบแล้วเหรอคะ
ค่ะอย่างแรกเลยอะไรคะพี่ออม
น้ำดื่มค่ะ โอ้โหกระหายอย่างแรงค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ขวดน้ำค่ะขวดน้ำอันนี้ดื่มไม่ได้นะคะเราใช้ในการทดลองเนาะแล้วก็อย่างที่สองก็คือหลอดค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือกระดาษทิชชู่ค่ะขั้นตอนแรกเราจะมาเลือกหลอดสีที่ใช่สีที่ชอบออกมาก่อนค่ะ
อ๋อขวดน้ำ โอเคค่ะ อ๋อ
สีอะไรดีสีอะไรดี
สีส้มเลยแล้วกันค่ะอ่า
ได้ค่ะนางเอกอย่างพี่ใช่ไหมน้ำส้มใช่ไหมคะ
นางเอกต้องเป็นน้ำส้มค่ะ
อ่ะทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้กระดาษทิชชู่ค่ะพี่ออม
กระดาษทิชชู่เยอะไหมคะ
โอ้ไม่เยอะขนาดนี้ค่ะเก็บลงไปก่อนนะคะ เปลืองทรัพยากรนะคะของโลกนะคะ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
อ่ะใช้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะทีนี้เราจะเอากระดาษทิชชู่เนี่ยถูที่ปลายหลอดค่ะ
สอง ถูที่ปลายหลอดนะคะ
ค่ะปลายหลอดค่ะอ่ะ
โอเค เยอะไหมคะ
ถูไปถูมาค่ะ
เยอะไหมคะ
สักสี่ห้าครั้งค่ะ
อ๋อ
โอเค
โอเคค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาหลอดที่ผ่านการถูด้วยกระดาษทิชชู่แล้วเนี่ยนะคะมาวางไว้บนขวดน้ำอ่ะ
วางตรงกลาง
วางตรงกลางเลยค่ะไม่ให้มันหล่นทีนี้พี่ออมคะขอนิ้วหน่อยค่ะ
ตรงกลาง ขอเลยเหรอคะ
ค่ะเอานิ้วชี้แล้วกันนะคะข้างนี้อ่ะโอเคเอานิ้วชี้ค่ะเข้าใกล้ที่ปลายหลอดดูค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ปลายหลอดที่พี่ถูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันหมุนมันหมุนตามจริงด้วยค่ะ
อ่า
หมุนตามนิ้วเลย
แน่ใจเหรอลองอีกครั้งหนึ่ง
โหแน่ใจค่ะตรงนี้ซ้ายก็ไปขวาก็ตามค่ะ
เออขวาก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากรู้ไหมคะว่าทำไมหลอดเนี่ยมันถึงตามนิ้วของพี่ตลอดเวลาเลย
อยากรู้แน่นอนค่ะน้องพัด
อ่า วิทยาศาสตร์มีคำตอบค่ะเดี๋ยวพัดจะพาพี่ออมนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยไปค้นหาคำตอบไปด้วยกันค่ะเมื่อกี้พี่ออมอยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมหลอดเนี่ยมันถึงตามนิ้วมือของพี่ออมตลอดเวลา
อยากรู้ค่ะ เป็นเพราะเวทมนต์ของน้องพัดใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับเวทมนต์หรือมายากลอะไรเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราใช้หลักการวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งค่ะเรียกว่าไฟฟ้าสถิตพี่ออมเคยได้ยินไหมคะ
คุ้นๆอยู่ค่ะน้องพัด
อ่าจริงๆแล้วนะคะของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ของเราถ้าเราลองมองไปลึกๆนะคะมันจะประกอบไปด้วยอะตอมค่ะ
อื
แล้วในอะตอมเนี่ยก็จะมีอิเล็กตรอนอีกทีค่ะซึ่งอิเล็กตรอนตัวนี้มีความพิเศษมากๆเลย
ม พิเศษยังไงคะน้องพัด
พิเศษตรงที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้แล้วก็ที่สำคัญมันมีประจุไฟฟ้าด้วยค่ะ
อ้าว น้องพัดพอจะอธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นไหมคะ
ได้ค่ะก็ปกติแล้วนะคะอะตอมเนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนเนี่ยจำนวนตามปกติก็คือไม่ขาดไม่เกินแต่เมื่อกี้พี่ออมทำอะไรกับหลอดของเรานะคะ
เอาทิชชู่ค่ะมาถูที่ปลายหลอด
อ่ะเมื่อมีการขัดถูนะคะระหว่างวัตถุสองชนิดที่เราทำในวันนี้ก็คือ ทิชชู่กับหลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแบบนี้เลย
อ่ะเมื่อมีการขัดถูนะคะระหว่างวัตถุสองชนิดก็จะทำให้เกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนนะคะจากกระดาษทิชชู่มายังที่หลอดทำให้หลอดของเราเนี่ยมีประจุไฟฟ้าเป็นลบค่ะพอเราเอานิ้วไปใกล้ๆเกิดอะไรขึ้นนะคะ
มันดูดตามนิ้วพี่เลยค่ะนี่อ่า
อ่าที่หลอดมันนะคะตามนิ้วพี่แล้วทำให้เกิดการหมุนของหลอดเนี่ย จริงๆแล้วนะคะเพราะว่านิ้วเราเนี่ยมันเป็นกลางทางไฟฟ้า เมื่อมีประจุต่างกันก็เลยทำให้เกิดการดึงดูดกันระหว่างหลอดกับนิ้วของเรานั่นเองค่ะ
เห็นน้องพัดบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมคะเป็นการทางไฟฟ้าเหมือนกับนิ้วพี่พี่ใช้อย่างอื่นได้ไหมคะ
ลองดูกันเลยก็ได้ค่ะไหนพี่ออมพอจะมีอะไรใช้ทดลองได้บ้างไหมคะ
อ๋อ มีค่ะมีค่ะ
อะไรเอ่ยโอ้โหเยอะไปหมดเลยนะคะพี่ออมเยอะแยะไปเอาอย่างเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียว
ค่ะติดติด เอาไม้บรรทัดแล้วกันค่ะอันใหญ่ดีอ่า
อ่ะไม้บรรทัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
มายากลอันนี้สามารถตอบได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าไฟฟ้าสถิตค่ะซึ่งน้องๆทางบ้านนะคะก็สามารถนำหลักการอันนี้ไปทดลองสร้างมายากลในแบบฉบับของตัวเองดูได้นะคะไม่แน่น้องๆอาจจะได้มายากลชุดใหม่เอาไว้ไปเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะอ่ะ
แล้วน้องพัดวันนี้มีมายากลชุดอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะการทดลองที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีอีกแน่นอนค่ะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ
อ้าว
อ่ะต้องรอติดตามในตอนต่อไปค่ะ
ติดตามที่ไหนดีคะเนี่ย
อ่ะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่พัด
แล้วก็พี่ออมค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ